สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมกบหมานสารคาม ในช่วงถามมาต่อไปครับ เหมือนเดิมครับข้อความจาก Facebook มีนักตกปลามือใหม่ท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า อ่าผมอยากซื้อรอกสักตัวหนึ่ง ผมจะใช้รอบเท่าไหร่ดี ก็เลยได้มีคลิปนี้ ขึ้นมา ว่า จะได้ตอบโจทย์หรือตอบปัญหาให้กับนักตกปลามือใหม่หลายๆท่านได้นะครับผม จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ ก็คือ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมใช้อยู่สามตัว สามตัวที่ใช้ประจำเลยนะครับผม ก็จะมีรอบห้า รอบ หกจุดห้า แล้วก็ เจ็ดจุดสอง แต่ เขาถามผมมาว่าเขาอยากได้ตัวเดียว แบบว่าใช้ได้แบบครอบ ควบคุมครอบคลุม เหยื่อ เกือบทุกอย่างเลยได้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไป ว่ามันมันมันจะ ถูก หรือเปล่า แต่ผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับผม ก็อาจจะตรงกับ บางท่านอาจจะไม่ตรงกับบางท่านอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ใช้มานะครับผมขอย้ำนะครับ ก็คือ ถ้านักตกปลามือใหม่ ก็คือ ตัวเนี้ยที่ผมใช้เนี่ย หกจุดห้า ผมว่า หกจุดห้า เนี่ย เหยื่อ ทั้งกบกระโดด ทั้งบัตเบสทั้งติดใบพัดกบติดใบพัดเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ หกจุดห้า คือ ขอพูดชื่อ รอกเลยแล้วกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ส่วนได้เสียกับยอดขายเขานะครับคือที่ผมใช้อยู่ผมใช้ เค แนน ของชิมาโน่ รอบห้าจุดเอ่อ หกจุดห้า ผมว่ารอบกลางๆ ผมว่าโอเคเลย รอบกลางๆเนี่ยโอเคเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้อ่า เจ็ดจุดสอง ตัวเนี้ยผมจะเน้นตีใบพัด ก็คือสมมุติผมขึ้นเรือ ตี ตีชะโดขึ้นเรือเนี่ย ผมก็จะถือไปสองคัน ก็คือรอบหกกับรอบเจ็ดผมพูดสั้นๆแล้วกันนะครับไม่มีจุดสอง หกจุดห้าอะไรเนาะเอาเอาแบบพูดง่ายๆนะครับ ก็คือรอบเจ็ดเนี่ยผมจะไปตีใบพัดใบพัดก็คือทั้งกบ กบติดใบพัดบัตเบสอะไรก็ทั้งที่มีใบพัดที่เราต้องต้อง ต้องอ่ากอเร็วเพื่อให้มันขึ้นน้ำให้ใบพัดมันตีน้ำเนี่ยก็คือถ้าเราใช้รอบเจ็ด มันก็จะไม่เมื่อยเพราะว่าเราเราใช้รอบสูงเราก็จะหมุนช้าแต่ถ้าเรามาใช้รอบหก หรือรอบห้า ถ้าเราใช้รอบห้าโอ้โหซอยถี่เลยครับซอยยิกเลยครับ ไม่งั้นเหยื่อไม่ขึ้นน้ำใบพัดก็จะไม่ค่อยตีน้ำไม่มีเสียง แต่ถ้า ตีกบกระโดด อันนี้ก็ก็โอเคเลยครับถ้ารอบห้านะครับ รอบห้าก็คือเราก็หมุนปกติมันก็ action ก็ออกมา แต่ถ้านักตกปลามือใหม่จะซื้อแบบว่าตัวเดียว แล้วก็คือใช้ได้เกือบทุกเหยื่อ ส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะใช้ได้เกือบทุกเหยื่อ ก็คือน่าน่าจะเป็นรอบหก รอบ หกจุดห้า ผมใช้เคแนนเนี่ยผมว่า คือตัวเดียวเนี่ยตีได้ทั้ง ใบพัด ทั้งกบกระโดดนะครับผมว่า โอเคอยู่ คือเป็นรอบกลางๆไม่ใช่รอบห้าไม่ใช่รอบเจ็ด อันนี้ หกจุดห้า ส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้โอเคถ้านักตกปลามือใหม่แบบว่าเริ่ม อยากจะซื้อได้รอกสักตัวหนึ่ง ก็ ผมแนะนำเนี่ยฮะหารอบรอบหก มันจะอยู่กลางๆผมว่ากำลังดี ห้าก็ต่ำไป เจ็ดก็ เร็วไป แต่บางคนก็ใช้รอบเจ็ดตัวเดียวอย่างเขาตีกบกระโดดเขาก็หมุนช้า หมุนรอกช้าเพื่อให้ action ออกพอรอบมันสูงก็หมุนช้า แต่พอเขาตีใบพัดเขาก็ หมุนปกติ รอบมันรอบเจ็ดใบพัดมันก็มาปืด แต่ส่วนตัวคือผมถ้ากลางๆเนี่ยผมจะใช้รอบ รอบหก หกจุดห้าตัวเคแนนเนี่ยครับผมว่า น่าน่าจะตอบโจทย์ให้ให้นักตกปลามือใหม่หลายๆท่าน ได้ครับในการเลือกซื้อรอกนะครับ ก็คือ แต่ถ้ามีหลายตัว มันก็ ก็ใช้งานต่างกัน กับ การผิดพลาดสมมุติผมขึ้นเรือเนี่ย ขึ้นเรือไปตีปลาเนี่ย ถ้าเรามีรอกไปตัวเดียวแล้วถ้าเกิด เราตีไปมันเกิดปัญหาล่ะ รอกพัง เขาควายหลุดสายไม่เกี่ย อะไรก็ช่างปัญหาเกิดปุ๊บเนี่ย คุณจะไม่มีรอกสำรอง แต่ถ้าถ้าเกิด เรามีสองตัวถ้าตัวหนึ่งเสียเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเสียเราก็ใช้อีกตัวหนึ่งได้โดยที่เราไม่ไม่ต้องเสียเวลา นั่งเรือจากกลางเขื่อนกลับมาที่พักเพื่อจะมาเอารอกสำรองอะไรเงี้ยฮะ ก็ถ้ามีงบก็มีสักสองตัวก็ดีครับ ก็สัก สักรอบ รอบห้ากับรอบเจ็ดหรือไม่ก็รอบหก กับรอบเจ็ดก็ได้ครับถ้าสักสองตัวแต่ถ้านักตกปลามือใหม่แบบ เพิ่งเริ่ม ยังไม่มีงบประมาณผมแนะนำนี่ฮะ หกจุดห้า ผมว่าตัวนี้คือน่าจะตอบโจทย์ได้เกือบทุกเหยื่อนะครับผม ก็ลองลอง ลองลองหาข้อมูลดูครับตัวรอกมีหลายยี่ห้อครับ แล้วก็ราคาก็เดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะครับ สามารถ คุณภาพสามารถเทียบเท่าไอ้รุ่นแพงๆเหมือนสมัยก่อนได้เลยครับ หลายยี่ห้อออกมาก็มีข้อดีครับ ก็ลองไปเลือกดู search หาใน Google ดูครับ ก็น่าน่าจะ มีให้ดูหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคา เราก็ ซื้อตามงบประมาณครับ ไม่ต้องซื้อตามกระแส ซื้อตามงบเลย เรามีงบแค่ไหนเราก็ซื้อแค่นั้นครับ เราใช้แล้วอยาก ได้แบบ ยี่ห้อดีหน่อย ราคาน่าหน่อย เรามีงบเราก็ค่อยขยับ ขึ้นไปครับ อันดับแรกเลยซื้อตามงบก่อน ผมว่าน่าจะสนุกในการตกปลาได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ ให้กับนักตกปลามือใหม่ได้หลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะน้องที่ถามน้องนักตกปลาที่ถามผมเข้ามาใน Facebook นะครับ ก็คือ ก็น่าจะพอเลือกรอก ที่จะซื้อได้สักตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ตามที่บอกไปครับก็คือ ซื้อตามงบนั่นแหละครับ ผมว่าดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องตามกระแส เอาตามงบที่เรามี น่าจะสนุกในการตกปลาได้ครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ยังไงฝากกด Subscribe หรือกดติดตามใน YouTube ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ อยากทดลองเหยื่อกบหมานสารคามก็ติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ